สวัสดีค่ะ พบกับรายการเสิร์ฟความสวยกับคุณหมอดารินนะคะ ดิฉันแพทย์หญิงดารินม่วงไทยศัลยแพทย์ตกแต่งประจำ The SiB Clinic นะคะ คุณผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยอยากที่จะเสริมหน้าอกมากๆ แต่มีโรคอะไรบ้างที่จะต้องระวังว่าทำไม่ได้นะ จริงๆหมอขอแบ่งโรคออกเป็นสองกลุ่มก่อนนะคะหนึ่งมันเป็นโรคที่ถ้าคุมได้ดีก็สามารถผ่าตัดได้อาทิเช่นความดันโลหิตสูงเบาหวาน มีภาวะอะไรบ้างที่สมมติว่าคนไข้อยากจะเสริมหน้าอกแล้วเราจะต้องมีการระมัดระวังค่อนข้างสูงนะคะหนึ่งเป็นพวกโรคภูมิแพ้ตัวเอง โรคภูมิแพ้ตัวเองหรือ เอส แอล อี เนี่ยค่ะ พวกนี้จะต้องคุมโรคให้ stable ก่อนถึงจะทำการผ่าตัดได้นะคะ อันที่สองจะเป็นในเรื่องของอ่าสภาพจิตใจที่จะต้องมีการประเมินค่อนข้างสูงนะคะ บางคน มีภาวะซึมเศร้า มีภาวะ อยากจะเสริมหน้าอกทั้งที่อาจจะเป็นเพียงอารมณ์ชั่ววูบหรือเป็นจากภาวะซึมเศร้าของเขา พวกนี้เราก็ต้องมีการประเมินที่ที่ชัดเจนก่อนว่าคนกลุ่มนี้เหมาะที่จะทำหรือเปล่านะคะ นอกจากนี้เราก็ต้องยังต้องประเมินสิ่งอื่นๆอีกนะคะ อย่างเช่นคนไข้มีในเรื่องของภาวะเลือดมาเลี้ยงเนื้อเยื่อได้ได้ดีหรือเปล่านะคะ ซึ่งจริงๆพวกนี้จะเป็นกลุ่มคนไข้ที่หลังให้เคมีบำบัดนะคะ ถามว่าคนไข้ที่เสริมอ่าคนไข้เป็นมะเร็งเต้านมฉายแสงมาแล้วให้เคมีมาแล้วกลับมาเสริมหน้าอกได้หรือเปล่า จริงๆทำได้นะคะ แต่จะต้องทิ้งระยะช่วงระยะเวลาหนึ่งก่อนให้เนื้อเยื่อกลับมามีการฟื้นฟูก่อนนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้จะจำเป็นที่ต้องประเมินทั้งหมดก่อนว่าคนไข้นั้นเหมาะสมที่จะเสริมหน้าอกหรือเปล่านะคะ ในคนที่มีโรคประจำตัวถ้าคุมได้ดีก็สามารถที่จะผ่าตัดเสริมหน้าอกได้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากที่ก่อนที่เราจะทำการผ่าตัดเสริมหน้าอกเนี่ยจำเป็นจะต้องตระหนักแล้วก็ตรวจสอบตัวเองนะคะ แล้วก็ต้องให้ประวัติกับคุณหมอทั้งหมดเพื่อที่จะเสริมหน้าอกอย่างปลอดภัยแล้วก็ไม่มีปัญหาค่ะ